สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับ ChaCha Lim นะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาทำวิดีโอนะคะรีวิว ลิปไอเทมนะคะ สีที่โปรดปรานนะคะ ที่ช่าใช้อยู่แล้วชอบนะคะ อยากจะมารีวิวนะคะ วันนี้ก็ เพิ่งกลับมาจากวัดไทยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดก็ได้ไปทำบุญอิ่มใจมานะคะ กลับมาก็อารมณ์ดีก็เลยอยากจะทำวิดีโอนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ มาดู สีแรกนะคะที่ช่าชอบนะคะ ก็คือสีนี้ สีที่ทาอยู่นี่เองนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ matte นะคะจาก Wet n Wild ค่ะ อันนี้คือสี 907C นะคะ Move Outta Here นะคะ ก็จะเป็นโทนแบบชมพู อมม่วงแบบนี้นะคะ ชาชอบมากสีนี้คือแบบ ทาง่าย เป็นเนื้อ matte ก็จริงแต่ปากไม่แห้ง แล้วก็ค่อนข้างติดทนนะคะ ใช้บ่อยมากสีนี้ สังเกตเหลือแค่นี้แล้ว มาถึงสีต่อไปไม่ให้เสียเวลากันเลย สีต่อมานะคะก็ยังอยู่ในหมวดของเป็นเนื้อ matte อยู่นะคะ อันนี้นะคะจาก Wet n Wild เช่นกันนะคะ คือสี Red Velvet นะคะ เบอร์ 910D ค่ะ สังเกตใช้จนเหลือแค่นี้แล้วก็บวกกับที่ลูกชายตัวแสบเล่นไปจนเยินนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบแดงได้ใจมากอะ แล้วขอบอกว่าติดทนแบบทนจริงๆ ก็เลยกลายเป็นอีกแท่งหนึ่งที่โปรดปรานนะคะ ต่อมานะคะก็คือสีนี้ค่ะ อันนี้นะคะ จากคาแรงนะคะ เป็นสี เชอรี่นะคะ เบอร์ 13 นะคะ ตัวนี้นะคะ ความพิเศษก็คือมันเหมือนจะเป็นเนื้อกลอสที่อัดมาเป็นรูปแบบแท่งนะคะ มันจะมีความวาว เพราะว่าในนี้จะมี glitter ด้วยนะคะ ทาแล้วก็จะอารมณ์ประมาณ สีแบบแดงเชอรี่แบบนี้นะคะ แต่ได้อารมณ์แววๆ แล้วก็ยิ่งถ้าทากลางคืนนะ จะแบบเล่นแสงมากเลย เพราะว่ามันมี glitter แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย ต่อมานะคะก็คือสี Peach Parfait นะคะ เบอร์ 025 จาก Revlon Color Butter นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อ sheer นะคะ แต่สีนี้นะคะก็มี glitter อยู่เช่นกัน ทาแล้วจะเป็นอารมณ์แบบพีช ประกายทองอะค่ะ ต่อมานะคะก็คือสี 200 Latino จาก Rimmel ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ sheer มีความแวววาวเหมือนประกาย pearl ไข่มุกอย่างเงี้ยนะคะ จะเล่นแสง จะแบบเป็นชมพูแต่ก็ไม่ชมพูซะทีเดียวค่ะ จะมี ความเป็นชมพูแล้วก็มีแบบเชอร์สีออก red cherry หน่อยๆอะค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็เป็น Lipstick นะคะจาก Revlon นะคะ รุ่นSuper Rush Touch นะคะ เป็นเบอร์ 674 Coral Berry นะคะ ก็จะเป็นสีส้ม Coral นะคะ สีถัดมาที่ชอบเช่นกันนะคะ จาก MAC นะคะ อันนี้คือสี Love Loan นะคะ เป็นแนว Lustre นะคะ
Points in the video,
ก็จะเป็นแบบเชียร์แบบนี้คือจะไม่ได้ matte ไม่ได้ creamy แต่แบบเป็น sheer คือแบบ
And we are doing the Scooby-Doo
แบบเบาๆ ถ้าวันไหนใช่อยากได้รูปแบบชมพู
delicious
แบบน่ารักบาร์บี้หรือเป็นแบบ natural look แบบแต่งแบบอ่อนๆ ก็จะชอบใช้สีนี้เช่นกันนะคะ
Let's check out this side.
เป็นแบบชมพูบาร์บี้
Gummies, and then the back of the box, different happy kids here. If you notice that, here, I'll show you again. Different kids than you see on the front of the box. Let's just get a shot of the kids enjoying their
ต่อมานะคะก็เป็นเนื้อ matte จาก Wet n Wild นะคะ อันนี้คือเบอร์ 9034 Just Peachy
Show you that
เบอร์นี้นะคะเป็นเบอร์ที่ เป็นที่
There's that.
แบบคนรีวิวเยอะมากแล้วก็แบบคนชอบเยอะมากสีนี้ก็จะเป็นสี matte ออก peachy nude nude นะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ แต่สีนี้ถ้าชาใช้ชาจะต้องใช้นิ้วมือเกลี่ยอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเนียนคือแบบเรียบไปกับผิวนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้นิ้วบางทีมันจะลอยๆนะ เพราะเราไม่ใช่เป็นคนขาว ถ้าคนขาวแบบทาน่าจะง่ายกว่านี้นะคะ
Let's see, there's a try me off and on. Let's see. Oh, those batteries are shot. Let's get this out of the bag. Got some serious tape.
มานะคะก็ยังเป็นคงเนื้อ matte จาก Wet n Wild เช่นกันนะคะ อันนี้คือเบอร์ 901B Think Pink ค่ะ แล้วก็สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ที่คนพูดถึงเยอะมาก ก็จะเป็นแบบชมพูบาร์บ
It's like a belt clip, so you can carry them around the house while you're
ี้ ชมพู ออกแบบ นูดๆหน่อยๆนะคะ
waiting for your time to go out.
เวลา ทาชาก็ต้องใช้นิ้วเกลี่ยเช่นกัน เพราะว่า เพื่อความเนียนเรียบไปกับผิวนะคะ ดูไม่ลอย
Works after about 2 years. We'll have to see what the battery compartment's like.
ก็จะเป็นลุคแบบแบ๊วๆวันไหนแต่งหน้าแบบอยากเด็ก
This little funnel,
อยากแบบคาวาอิอะไรประมาณนั้นนะคะ
bottle. Here are the shapes.
ก็ใช้ลุคนี้ได้
Got the S, the S, E, S, D, I, C, Scooby, whatever that is. Scooby-Doo, that's what it is, sorry.
สีต่อมานะคะจาก Topshop นะคะ อันนี้นะคะเป็นสี Nevada นะคะ เป็นแบบ นูด พีช ออก พีช พีช ออกสีอิฐหน่อยๆค่ะ อธิบายไม่ถูก แต่เป็น นูดมากเลยอะ คือตัวเนี้ย ชาจะชอบทาด้านนอก แล้วก็ทาทินด้านใน หรือไม่งั้นถ้าจะแต่งเดี่ยวๆตาจะต้องแน่น อาจจะสโมกี้หน่อย แล้วก็ปากจะต้องอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสีประมาณอย่างนี้ และนี่นะคะจากELF นะคะ สี Pink Umbrella นะคะ จะเป็นเนื้อ จะเป็น gloss จะเป็นแบบเนื้อเชียร์ในรูปแบบแท่งอะนะคะ คือถ้าวันไหนชาแบบ อยากได้ลุคธรรมชาติ ชาก็จะชอบใช้ตัวนี้ แล้วตัวนี้อยากจะบอกว่าชาจะใส่ไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอางเอาไว้เลย คือวันไหนลืม Lipstick ตัวอื่น ลืมไปข้างนอก ชาก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เติมระหว่างวัน คือจะแบบต้องมีติดกระเป๋าอะค่ะ สีนี้คือมันจะสีมันจะแบบ ไม่สีมันจะไม่ชัดมาก แต่มันก็จะมีแบบว่า บำรุงไปในตัว แล้วก็เวลาทาจะเหมือนเป็นกลอส แล้วก็มีความเป็นชมพูหน่อยๆ ชาจะชอบพกเอาไว้ เรียกว่าพกไว้กันตายเลยอะ ไว้เติมระหว่างวันได้ด้วยนะคะ สังเกตใกล้จะหมดแล้ว ตัวถัดมานะคะเป็น gloss กันบ้างนะคะ อันนี้คือ เป็น Dior Addict นะคะ Ultra Gloss นะคะ สี Glow 652 จาก Dior ค่ะ ก็จะเป็น gloss สีแบบสีมาฟแบบนี้นะคะ สีจะประมาณอย่างนี้
Skip ad. Are you tired of watching ads before every video on YouTube?
ก็จะเป็นสีลุคแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ
I know. Well, Busy Beavers have a new channel, Busy Beavers.
ถัดมานะคะก็เป็น gloss จาก Dior เช่นกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็นบำรุงนะคะ อันนี้คือDior Lip Maximizer Collagen Active นะคะ ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจน บำรุงนะคะ ตัวนี้สามารถใช้เป็นทั้งรองพื้นก่อนลงลิปสติกก็ได้ หรือว่าจะทาบำรุงเดี่ยวๆก็ได้นะคะ ชาจะชอบทาเป็น บำรุงนะคะก่อนนอน คือเวลาทาเนี่ย สังเกตว่าชาใช้จน เหลือน้อยกว่าครึ่งแล้วนะคะ คือตัวเนี้ยเวลาทานะมันจะเหมือนเป็นแผ่นฟิล์ม
It's an apple.
เป็นคอลลาเจนแบบเคลือบปากไว้เลย คือมันจะชุ่มชื่นมาก แล้วก็ตื่นนอนตอนเช้านะคะ
The apple is red.
ยังรู้สึกเลยว่า ปากมันยังชุ่มชื่น
What's this?
มันยังแน่น มันอิ่มอะ เหมือนปากมันอิ่มน้ำอะไร เงี้ยนะคะ
What color is the pencil case?
ชอบ มากตัวนี้ สีมันไม่มีสีนะคะ สีมันจะแบบ ใสๆเป็น
What's this?
ไม่มีสีใดๆนะคะ
It's an umbrella.
ก็จะเป็นประมาณนี้
What color is the umbrella?
The umbrella is pink.
ก็จะเป็นบำรุง
What's this?
It's an orange.
มานะคะ เป็น lip liner นะคะ อันนี้ก็เป็นสี mauve เช่นกัน จาก Essence นะคะ อันนี้เบอร์ 06 Satin Mauve ค่ะ
What's this?
It's a toilet.
What color is the toilet?
เดี๋ยวชาจะสวอชสีให้ดู
The toilet is white.
สีแบบชัดมากอะ สีแบบ สีชัดจริงๆก็จะเป็นสี mauve แบบนี้นะคะ
What color is the cat?
Essence นี้ ผลิตภัณฑ์เขาดีหลายอย่างนะ ยิ่ง lip liner นี่ชาแนะนำ เป็นเนื้อค่อนข้าง
What's this?
creamy นะคะ แล้วก็แบบ
It's a banana.
เกลี่ยง่าย คือ blend ง่าย เกลี่ย ง่าย แล้วก็แบบ
What color is the banana?
ติดทนในระดับโอเคเลยล่ะ แล้วก็ราคาถูกของ lip liner ของ Essence นี่ชาก็ชอบเช่นกันนะคะ แต่เวลาไปบูธEssence ที่ไรนะ
It's a grape.
สังเกตหลายหลายวัตสันแล้วอะเวลาเพราะว่าที่นี่Essence เขาจะขายในวัตสันไง เวลาไปแล้วแบบบูธของเคาน์เตอร์ Essence จะเหลือเครื่องสำอางน้อยมาก คือความที่มันถูกและของดีเยอะไง ไปกี่ทีนะ เหลือแต่แบบของไม่ดีไม่ดีไว้ของดีๆนี่คือแบบว่า แผงอะแบบ ของมีอยู่นิดๆหน่อยๆอะคือขายออกไปซะเยอะอะไรเงี้ยนะ แสดงว่าของเขาดีนะคะ ชาก็เลยแบบยังไม่ได้เจอสีใหม่ที่ถูกใจอะก็เลยจริงๆอยากได้ lip liner ของ Essence มาก มากกว่า1แท่งนะคะ แต่ว่าแบบมันไปกี่ทีมันเจอแต่สีไม่ชอบแบบสีสวยๆเขาเอาไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆรีวิว Lipstick อยากจะบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> เหนื่อยเวลาลบค่ะ ลบออกแล้วก็ทาใหม่ ลบออกแล้วทาใหม่ มาถึงสีถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นไอเทมสุดท้ายแล้วนะคะ เป็น lip liner เช่นกันนะคะ อันนี้จาก Guerlain นะคะ อันนี้คือสี Rose Indian 60 นะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นเนื้อลิป ฝั่งหนึ่งจะเป็นแปรง แปรงก็ นุ่มทีเดียวนะคะ แปรงคุณภาพโอเคนะ แปรงนุ่มเหมือนกันนะคะ สีก็จะเป็นแบบชมพู จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ชมพูแบบ ชมพูเข้มๆอะค่ะ จะเป็นเนื้อ matte นะคะ ของ Essence จะเนื้อ creamy กว่า เจ้าตัวนี้จะเนื้อ matte แห้งกว่านะคะ ประมาณนี้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ product นะคะ Lipstick นะคะ ที่สีที่ชาโปรดปรานและชื่นชอบมีทั้ง gloss ทั้งบำรุง แล้วก็ทั้ง Lipstick นานานะคะ ที่ชาชอบวันนี้ก็มารีวิวกันนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ คง เพื่อนๆดูแล้วคงได้ความสนุกสนาน หรือว่าได้ความเพลิดเพลินบ้างนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม อาจจะมีเสียงดังรบกวนไปบ้างต้องขออภัย เพราะว่าลูกชายเพิ่งตื่นนะคะ ดูการ์ตูนอยู่ ก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็ฝากติดตามวิดีโอหน้าด้วยนะคะ ว่าชาจะเอาวิดีโออะไรมาฝากอีกนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนนะคะ หวังว่าคงเจอกันใหม่วิดีโอหน้าคงติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย อุ๊บ กลับมาอีกรอบแล้ว อย่าเพิ่งตกใจเมื่อกี้ say bye bye กันเรียบร้อยแล้วสวัสดี อยากจะบอกว่าลืม palette นี้ไป palette นี้ชาเพิ่งทำเป็นวิดีโอ My Favorite เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ เป็น palette Lipstick เช่นกันจาก Dior ค่ะ อันนี้คือ palette lip palette นะคะ Dior Gouache นะคะ ไม่แน่ใจเพราะว่าตัวมันเล็กมาก ไม่ได้ใส่แว่นด้วยตัวเล็กมากอ่านไม่ค่อยสะดวกนะคะ ไม่รู้ลืมได้ยังไงนะคะ หยิบมาตั้งเอาไว้แล้วแต่ลืมเอามารีวิวนะคะ <coughs> ขอ ขอโทษทีเมื่อกี้สำลักนะคะ ไม่รู้ใครนินทาหรือเปล่า คือ ครั้งที่แล้วที่ทำเป็นวิดีโอ My Favorite อะ ชาก็หยิบมาพูดคุยแต่ไม่ได้สวอตให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสวอตให้ดู คือถ้าใครไม่เคยดูคือตัวเนี้ยชาจะชอบเอาไว้พกเดินทางนะ เพราะมันง่ายดี คือแบบบางทีพกไปพาเลตเดียว เอาไว้เติมระหว่างวันก็ได้ด้วย คือแบบวันเดียวเปลี่ยนสีสันไปได้เรื่อยๆ ไม่จำเจนะคะ คือชาจะชอบพกเอาไว้ และชาชอบกระจกมัน บานใหญ่มาก กระจกแบบบาน โอเคอลังการดีนะคะ แล้วก็พาเลตก็สีสัน เป็นแบบบลอนด์เงินอย่างนี้สวยนะคะ เป็นเหมือนรูปกระเป๋านะคะ ก็จะมีเป็นสีทั้งหมดแบบนี้ สีแรกนะคะก็จะเป็นเหมือน จะเป็นแบบกลอสแบบครีมมี่เข้มข้นมาก เป็นกลอสแบบชมพู ชมพูแบบนูดๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็สีถัดมานะคะก็จะเป็น เนื้อแบบเชียร์ เป็นครีมมี่เชียร์หน่อยๆ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีที่สองจะสีใกล้เคียงกับสีกลอสสีแรกนะคะ ส่วนสีที่3นะคะ ก็จะเป็นแบบ ชมพู ตัวนี้นะคะเป็นช่าเอามา DIY นะคะ เป็นของ Etude นะคะ คือมันแบบ ไหนแท่งวาง ที่ตอนที่มันอยู่ในแท่งเก่าเนี่ย คือมันละลายไง ช่าก็เลยปาดเอามาใส่นี้นะคะ จะเป็นแบบชมพูฟูเชีย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมี glitter ด้วย เห็นไหมคะ จะมี glitter แวววาว มาถึงสีถัดมา เป็นแบบ peachy จะเป็น peachy อะค่ะ ชมพูพีช แล้วก็สีถัดมา จะเนื้อ creamy จะเป็นแบบครีมมากตัวนี้ก็จะเป็น ชมพู เข้มๆเหลือบ สีแบบเชอรี่หน่อยๆนะคะ ก็จะเป็นแบบ จะเป็น creamy ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาหน่อยนะคะ จากตัวแรกๆเนี่ย อันนี้เป็น gloss นี่เป็น sheer อันนี้ก็จะกึ่งแบบ sheer กึ่ง creamy เป็นเหมือนซาตินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น creamy หน่อย มาถึงสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นแดง แต่ก็ไม่แดงซะทีเดียว แดงแล้วก็ยังมีความเป็นกลิ่นของชมพูอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบซาตินเชียร์นะคะ palette หนึ่งนะคะ ก็มีทั้งหมด 6 สีด้วยกัน นี่ดิชารีวิว สีสวยมากทุกสีเลย ก็เลยกลายเป็น อีก palette หนึ่งที่ชื่นชอบนะคะ คือพกพาสะดวก ใช้ได้ทุกสี ใช้ได้จริงทุกๆวัน ใช้ได้เป็น natural look ก็ได้นะคะ ค่ะก็จบแล้วจริงๆ <laughs> ไม่ได้หลอกแล้วคราวนี้จบแล้วจริงๆ ก็หมดแล้วนะคะกับการรีวิว Lipstick นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะ คงเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแน่นอน แต่ว่าเมื่อไหร่ก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะคะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย จ้า สวัสดีครับแล้วลูก บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย Good boy บ๊ายบายแล้ว